ก็กราบสวัสดีครับ ผมตอนนี้กับผมเต้แค่นี้กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้งานเปลี่ยนหลังคานะครับผมลูกค้าต้องการเปลี่ยนหลังคาแผ่นเดียวนะครับผมโอเคแผ่นเดียวเราก็ไปครับผมเราไปลุยกันเลย โดยหลังคาที่ใช้ก็เป็นหลังคาเมทัลชีตหนา ศูนย์จุดสี่ มิลเหล็ก BlueScope นะครับ ซึ่งทางลูกค้าก็พอมีงบประมาณนะครับผมผมก็เลยเสนอ ศูนย์จุดสี่ มิลไปเลยนะครับ นี่ครับหน้างานก็จะแตกแบบนี้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็มาติดตั้งหลังคาให้ทางลูกค้าแล้วเป็นขนาด ศูนย์จุดสี่ มิลนี่แหละครับทั้งหมด โดยสาเหตุเนี่ยมีอิฐแดงตกลงมาจากไหนไม่รู้นะครับ ต้องสูงมากๆเลยทำให้เป็นรอยได้ขนาดนี้นะครับ ดีนะครับที่เราเปลี่ยนเป็นเมทัลชีตก่อนหน้านี้เป็นกระเบื้องรอนคู่คงแตกเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ยิ่งช่วงหน้าฝนด้วย ก็ตอนนี้ช่างก็กำลังไล่ถอดหลังคานะครับผม ซึ่งความยากของงานนี้นะครับ ณ จุดนี้ตัวหลังคาเวลาจะขึ้นนะครับ มันจะเป็นแบบสไลด์เปิดปิดได้เนาะ แล้วดันมาแตกตรงนี้นะครับผม โอ้โห ซึ่งยากต่อการทำงานมากครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สุดยอดจริงๆ หลังคาแผ่นเดียวแต่ใช้เวลานานมาก เป็นจุดที่ที่ทำงานยากจริงๆครับผม ติดตั้ง flashing ทั้งรางเหล็กนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เราเจอกัน